มาถึงช่วงมันตรากูรูค่ะ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามี 2 ราศีนะคะ ที่ต้องเตือนกันเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศมันก็เริ่มแปรปรวนนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกอะไรนะครับคือเรื่องสุขภาพเนี่ยจริงๆ ทุกราศีเนี่ยก็ต้องระวังแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันมีบางราศีนะครับที่เขาเรียกว่าดวงเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนไหวนะครับนั้นโอกาสที่มันจะเจ็บป่วยโดยที่แบบมันไม่จำเป็นต้องป่วยก็ได้อะไรเงี้ยนะมันก็จะมีสิทธิ์เกิดขึ้นนะครับซึ่ง ราศีแรกเนี่ยที่ต้องเตือนเนี่ยก็คือราศีธนูนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ราศีธนูเองนะครับดวงดาวเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับดังนั้นโอกาสในเชิงของโรคภัยไข้เจ็บนะครับการเจ็บป่วยนะครับหรือว่าสิ่งที่คุณเคยเป็นอยู่แล้วนะครับมันอาจจะกลับมาสร้างความรำคาญใจให้กับราศีธนูในช่วงนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องย้ำว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รุนแรงนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของดวงดาวเนี่ยก็คอยเตือนเพื่อไม่ให้เราประมาทครับอันนั้นน่าจะดีที่สุดนะครับแต่ว่าอีกราศีหนึ่งนะครับอันนี้ต้องฝากย้ำหน่อยเพราะว่าดวงดาวเนี่ยเพิ่งย้ายไม่กี่วันนี้เองนะครับแล้วก็ส่งผลนะครับทำให้ผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับเป็นราศีที่เราจะต้องเตือนในเรื่องนี้ทั้งสุขภาพและก็เรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับคือถ้ายังจำกันได้ตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยเราเคยพูดถึงราศีกุมว่าเอ้ยเป็นราศีที่มีดาวเสาร์มีอะไรย้ายเข้ามาแล้วดาวเสาร์เนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่กับราศีกุมไปเป็นปีนะครับอยู่ไป2ปีกว่านะครับเพียงแต่ว่าไอการที่ดาวเสาร์มาอยู่กับเราเนี่ยมันก็มีทั้งดีในเรื่องงานแต่ว่าข้อควรระวังก็คือว่าบางช่วงที่ดวงมันค่อนข้างจะอ่อนไหวเปราะบางอย่างเช่นช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะสัปดาห์หลังจากนี้นะครับราศีกุมเนี่ยหนึ่งเลยเรื่องของการขับรถเรื่องเดินทางนะครับเพราะว่าดวงเนี่ยอาจจะมีรถเสียอุบัติเหตุเฉี่ยวชนนะครับโดยเฉพาะยิ่งราศีกุมที่รถหมดประกันพอดีเนี่ย
โอ้โห
นะครับพวกนี้มันจะเกิดหลังจากหมดประกันไปสักวันสองวัน นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ใครทำพิธีอะไรไว้นะแปลก
ให้พอได้เจ็บใจเล่น
นะครับนั้นเนี่ยใครราศีกุมเนี่ย อันดับแรกเอารถลองไปต่อประกันก่อนนะครับหรือคุณจะแก้เคล็ดว่าดวงไหนๆรถมันจะต้องเสียต้องซ่อมแล้วก็เอาไปเข้าอู่ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะซ่อมนู่นซ่อมนี่สลับยางอะไรกันไปนะครับก็เป็นการแก้เคล็ดกันได้นะครับหรือว่าบางทีถ้าในเชิงของร่างกายเนี่ยมันจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกล้ามเนื้ออันนี้ต้องระวังนะครับสะดุดหกล้มฟกช้ำดำเขียวข้อเท้าแพลงนะครับคือมันมีดวงดาวที่เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์แต่ว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ในทางที่ ในเชิงเจ็บตัวเนี่ยเข้ามานะครับหรือใครราศีกุม สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงพร้อมนะครับคุณจะไป บริจาคเลือดในช่วงนี้ก็เป็นการแก้เคล็ดด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับหรือว่าใครที่ราศีกุมนะครับอยากจะบางคนไม่ได้ไปบริจาคเลือดแต่ว่าไปทำฟันก็ได้ไปเจาะเลือดหรืออะไรให้มันมีเรื่องเจ็บตัวเกิดขึ้นหน่อยก็
ค่ะ
เป็นการแก้เคล็ดที่ดีแต่ว่าทั้งสองราศีนะครับสุดท้ายแล้วการใช้ชีวิตด้วยสติแล้วก็ความไม่ประมาทนะครับก็เป็นทางแก้ที่ดีที่สุดครับ